สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 18 เดือน 4 65 นะคะสำหรับหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 18 เดือน 4 65 นะคะ ก็เป็นสูตรคัดสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียว 2 ตัวบนล่าง 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ 18 เดือน 4 65 นะคะ แอดจะมาสรุปงวดวันที่11 เดือน 4 65 ให้รับชมกันนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ ว่างวดวันที่ 11 งวดล่าสุดที่ผ่านมานะคะ เข้าอะไรเข้าตัวไหนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามรับชมช่องเลยไปเลย Channel นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ เพื่อให้แอดได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับงวดวันที่ 11 นะคะแอดจะมาสรุปกันนะคะว่า เข้าตัวไหนนะคะ หลุดตัวไหนเนาะ ก็งวดวันที่ 18 ก็ จริงๆแล้วนะคะ ก็หยุด สงกรานต์เนาะไปถึงงวดวันที่ 18 นะคะหวยลาวออกวันที่ 18 เนาะ แอดก็ตอนแรกแอดก็ไม่รู้นะคะแอดก็ลง งวดวันที่ 13 เดือน 4 นะคะ คือก็เป็นงวดวันที่ 18 นะคะแอดก็ขอแจ้งว่างวดวันที่ 13 ที่แอดลงนะคะ คืองวดวันที่ 18 ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ย้อนกลับไปติดตามได้นะคะสำหรับสูตรคัดพิเศษนะคะ แอด ไม่ได้เช็คดูนะคะว่าหวยลาวออกวันที่ 18 นะคะ เขาเลื่อนไปวันที่ 18 เนาะแอดก็ลงวันที่ 13 นะคะแอดก็ต้องขออภัยนะแต่ก็เป็นงวดเดียวงวดเดียวกันนะสำหรับงวดวันที่ 18 นะคะ แอดยังไม่ได้แก้วันที่นะคะสำหรับ สูตรคัดพิเศษนะคะ เป็นงวดวันที่ 13แอดลงไปงวดวันที่ 13 เนาะซึ่งวันที่ 13 มัน เขาเลื่อนไปวันที่ 18 นะคะเป็นงวดเดียวกันนะแอดยังไม่ได้แก้วันที่เฉยๆนะคะ ต้องขออภัย เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ งวดวันที่11นะคะ เดือน4นะคะ อันนี้แอด สรุปให้รับชมนะ สรุปงวดวันที่11นะคะ แนวทางงวดวันที่11เดือน4 65นะคะ เลขที่ออกก็644316นะคะ644316ชุด6ตัว ส่วน3ตัวบน316นะคะ2ตัวบน16 2ตัวล่าง2ตัวล่างชุด4ตัวก็43นะคะ ของเรานะคะเข้าตรงๆนะคะ เข้า43ตรงๆล่างนะคะ เข้า4ล่าง เข้า43ล่างตรงๆนะคะ เข้าตรงๆกำลังวันก็เข้า2ตัวนะ มี4มี6นะคะ ส่วน3ตัวหลุดไปนะคะ3ตัวหลุดนะคะ ไม่เข้าเนาะ ก็สรุปแล้วนะคะงวดวันที่11ก็เข้า43ล่างตรงๆเลยนะคะสำหรับสูตรคัดพิเศษ2ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่18นะคะ เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ เป็นสูตรเม็ดเดียว2ตัวบนล่างแล้วก็3ตัวตรงโต๊ดนะคะ สำหรับ สูตรคัดพิเศษนะคะ ก็อย่างที่แอดบอกเนาะไปย้อนดูได้นะคะ แอดจะลงวันที่13เดือน4 65นะคะ คืองวดวันที่18นะคะเพราะแอดไม่ได้เช็คดูนะคะว่าหวยลาวออกวันที่เท่าไหร่เนาะคือเขาหยุดสงกรานต์เขาก็เลื่อนไปวันที่18นะคะแอด ก็คืองวดเดียวกันนะคะ วันที่13ที่แอดลงไปนะคะ ต้องขออภัยเนาะที่แอดไม่ได้ เช็คนะคะ ต้องขออภัย งวดวันที่18เดือน4 65นะคะ เป็นหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ2ตัวบนล่าง3ตัวตรง2ตัวบนล่างเด่นวิ่งรูดนะคะ3ตัวตรงโต๊ดนะคะ เด่นนะคะ เด่น4นะคะ เด่น4วิ่งรูดเน้นวิ่งรูดนะคะ เด่น4วิ่งรูดนะคะ สายรูดสายวิ่งห้ามพลาดนะคะ เด่น4วิ่งรูด6นะคะ เด่น4วิ่งรูด6กับ1นะคะ เด่น4วิ่งรูด6กับ1นะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ สายรูดสายวิ่งห้ามพลาดนะคะ40 41 42 43 44 45 46 นะคะ 47 48 49 นะคะสำหรับเด่น 4 นะคะ คู่นี้คือ 46 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 1 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 1 3 ตัวตรงโต๊ดมีทั้งหมด 3 หางนะคะ 0 4 6 นะคะ 0 4 6 5 0 6 2 8 7 นะคะ 0 4 6 5 0 6 2 8 7 นะคะ 0 4 6 5 0 6 2 8 7 นะคะสำหรับ 3 ตัวกำลังวันมีทั้งหมด 6 ตัวนะคะกำลังวัน 5 7 8 4 0 7 นะคะ 5 7 8 4 0 7 นะคะ 5 7 8 4 0 7 นะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะ แนวทางงวดวันที่ 18 เดือน 4 65 นะคะ สูตรเม็ดเดียวเด่น 4 วิ่งรูด 6 กับ 1 นะคะ เด่น 4 วิ่งรูด 6 กับ 1 แอดก็เน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด 6 กับ 1 นะคะ 3 ตัวก็มี 0 4 6 5 0 6 2 8 7 นะคะกำลังวันก็ 5 7 8 4 0 7 นะคะ 5 7 8 4 0 7 นะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้ ใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุด ก็ขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน โชคดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่ต้อนรับสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับที่ทำงานหรือกลับบ้าน ก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ